นางเอกสาวคนดังโดนตกเต็มๆเป็น เอฟ ซี คัลแลน-พี่จองแล้ว เรียกได้ว่าโดนตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสาวมุกวรนิษฐ์ที่ได้กลายมาเป็นอีกหนึ่ง เอฟ ซี ของช่องยูทูบเบอร์สองหนุ่มเกาหลีคนดัง คัลแลน-พี่จอง ไปแล้ว โดยสาวมุกได้ออกมาโพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์ว่า ฉันอยากเป็นหมาที่บังเอิญไปเจอพี่คัลแลนและพี่จอง ฮ่าฮ่าฮ่า ล่าสุดมุกยังได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า จะบอกว่ามุกดูพี่จองกับคัลแลนทุกที่เลยค่ะตอนนี้เป็น entertainment ที่เราดูแล้วมีความสุข เขาเป็นคนเกาหลีที่รักในประเทศไทย ทำไมเราอยากกลับมาท่องเที่ยวในประเทศไทย แล้วเขาก็รักสัตว์ชอบดู ก็เลยทวิตไปว่าอยากเป็นหมาเพราะเขาพกอาหารหมาตลอด ทุกคลิปที่เขาไปไหนจะทักทายน้องหมาตลอด เราก็อยากให้เขาเจอเราที่เป็นหมา เขาจะมีอาหารหมามาให้ เราก็ไม่ค่อยเป็นทาสน้องหมา แต่เราเป็นหมาเอง เราก็เป็น เอฟ ซี จริงๆนะ ชื่นชม ชื่นชอบมาก ดูตลอดมุกคิดว่าเสน่ห์ของเขาที่ทำให้ เอฟ ซี โดนตกเขาดอม คือความน่ารัก ธรรมชาติของเขา แล้วเขาก็เป็นคนเกาหลีที่พยายามจะพูดไทย และเวลาเขาคุยกันเป็นภาษาไทยมันดูน่าเอ็นดู ล่าสุดดู อี พี เชียงใหม่ ก็อยากไปเที่ยวอีกแล้ว เราเคยไปเที่ยวแต่เราไม่ได้ไปที่เดียวกับเขา และที่เขาไปภูเก็ต เราก็อยากไป ด้วยความที่พี่เขาเหมือน feel random ร้านอาหารอะไรใกล้ฉัน มันดูน่าไปมาก ไม่ต้องหรูหราอะไร เขาเรียบง่าย ขับรถกันเอง น่ารักอบอุ่นค่ะ